H G
เอ เอ เอว่าเธอน่ะสวย ข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวย ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี เธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ ไอ้นี่แหละที่ต้องการก็เธอน่ะสวยเอวผมต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวย สิ่งที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี เธอ
H G
เอ เอ เอว่าเธอน่ะสวย ข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวย ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี เธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ ไอ้นี่ เอ เอ เอว่าเธอน่ะสวย ข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวย ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี เธอมีทุก
H G
เอ เอ เอว่าเธอน่ะสวย ข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวย ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี เธอมีทุกสิ่งที่ต้องการ
H G
เอ เอ เอว่าเธอน่ะสวย ข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวย ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี เธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ เอ เอ เอว่าเธอน่ะสวย ข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวย ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี เธอมีทุกสิ่งที่ต้องการก็เธอเซ็กซี่ ไอ้นี่แหละที่ต้องการก็เธอน่ะสวย
H G
เอ เอ เอว่าเธอน่ะสวย ข้อมือต้องสวยเพราะต้องการก็เธอน่ะมวย ไอ้ที่เก็บไว้ต้องใช้งานก็เธอน่ะดี